บันทึกการท่องเที่ยวของ Love at First Bike พามาเที่ยว สุเหร่า
เมสกีตา
เมสกีตา
ที่เมืองคอร์
ที่เมือง Cordoba
โดบา
สเปน เอสปาญา และนี่ก็เป็นแม่น้ำ นี่เป็นสะพาน สะพานคือเป็นสร้างด้วยหิน
สมัยโรมันสร้าง
สมัยโรมัน
แบบโรมัน
สร้างแบบโรมัน
เป็นสุเหร่าที่สร้างโด
เป็นสุเหร่าที่สร้าง
ยแขกมัว
โดยแขกมัวโอเค
แล้วพอ พ่ายแพ้กับพวกคริสเตียนก็กลายเป็นโบสถ์คริสต์ นะ เดี๋ยวนี้เป็นกลายเป็นโบสถ์คริสต์
เดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นโบสถ์คริสต์ เพราะว่าตอนแขกมัวมาก็มาสร้างสุเหร่านี้ เสร็จแล้วก็โดนยึดกันไปก็ยึดกันมา จากพวก
อิสลาม
ต้องบอกว่าเป็นคาทอลิกหรือไง
เป็นคริสต์ไง
ตอนนี้เป็นคริสต์มายึด แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นโบสถ์ของคาทอลิก เมื่อกี้นี้เราได้เห็นพิธีกรรมของทางคาทอลิก
ก่อนอีสเตอร์1 อาทิตย์
ก่อนอีสเตอร์1 อาทิตย์ที่เรามาเที่ยวกันที่นี่